สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมดอนนะครับในช่องนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Dragon City รีบไปเราอะรีบพากรีบพูดแต่พอเสร็จมันก็ได้จบๆใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:22 นะครับ ก็ เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นรอบที่ 9 รอบที่ 9 หรือที่ 5 ซึ่งเหลือแค่ ช่อมะกอกใช่ไหมอีใบไม้อะเหลืออีก2อัน ก็ถ้าเก็บครบ2อันปุ๊บ ก็จะได้ไข่ L แล้ว ซึ่ง พอเราได้ไข่ L อ่ะ เหวอเหวอเหวอช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอน โอเค พูดถึงอะไรวะ อันนี้ก็เป็นมังกร E ที่ผมผสมแล้วพลาดนะครับ ก็ เยอะอยู่นะ เยอะแหละ ถึงมันจะเป็นช่วงกิจกรรมแต่เราก็ยังผสมอยู่ ไม่สนนะ อ๋อ ถ้าเผื่อมีคนสังเกตนะผมซื้อ E สนามเด็กเล่นมาแล้วอะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยแม่ สู้เรนโบว์ไม่ได้เลย โอเค เหลืออีก1อัน 2เหรอ เร่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เหลืออีกแค่1หรือ2อัน ประมาณนั้นแหละ ซึ่ง มันต้องได้แล้วแหละ เพราะผมทิ้งไว้เกือบ 2-3 ชั่วโมงอะ อันนี้ก็เป็นมังกร2ธาตุนะครับ Double Nature Dragon เนี่ย ผมเหลือไม่กี่ตัวแล้วผมก็จะ ครบแล้วตัว Double มันต้องได้ ไม่เป็นไรยังอีกที่หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ครบแล้วเนาะ ก็จะได้ไข่ L แล้ว เรามาดูกันนะครับว่าไข่ L อันนี้เราจะได้เป็นตัวอะไร มันต้องอ่านว่าอะไร วัน หวังเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่ามันออกจีนๆหน่อยนะครับ ก็มาดูไข่ของมันกัน มันก็จะเป็นจีนๆแบบนี้แหละเนาะ เป็นเหมือนเสื้อของคนจีนเนี่ย แล้วก็มีกระ จะงอย ไม่ใช่จะงอย เป็นปอยผมอยู่นิดหน่อย เรามาดูตัวมันดีกว่ามันเป็นตัวยังไงเมื่อกี้ เห็นแค่หน้าแป๊บเดียวมันไม่ชัด V I ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ละ V A I N V A I N คือแล้วเป็นตัวที่3น้องดู เอ๊ะ ทำไมน้องเป็นการ์ตูนตาหวานอย่างเงี้ย น้องต้องเป็น ผู้หญิงแน่ๆเลย น้องต้องเป็นผู้หญิงปลอมตัวมาแน่ๆเลย อือฮึ เหลืออีก4ชั่วโมงเฮดก็จะจบแล้วนะครับ แต่ วันนี้ผมคงจะรับเฮดไม่ได้แล้วนะ ต้องไปบ้านแม่ก่อน อีก4ชั่วโมงแล้ว แต่เดี๋ยวกลับจากบ้านแม่มา เดี๋ยวจะอัดคลิปแล้วส่งมาให้ดู หมายถึงลงใน YouTube ให้ดู โอเคนะ หมดที่ของพระเจ้าแล้ว ใน Rainbow Habitat นะครับ ผมก็จะใส่พวก 2ธาตุลงไปตัว double นะ สวัสดีอาร์คน้องไม่ควรอยู่ในนี้ น้องไปอยู่สักที่ก่อนนะ น้องอยู่ในนี้ อือฮะ ส่วนอันนี้มี2ธาตุเป็น พี่หม้ออยู่ น้องเสือเขี้ยวดาบ ใช่แหละ มันต้องใช่ น้องเป็นเสือเขี้ยวดาบ <laughs> น้องไม่ใช่แมว น้องต้องไม่ใช่แมว โอเคนะ ก็ เดี๋ยวพอ2ธาตุมาครบก็จะเอาเฮดออกแหละนะ ย้ายเฮดไปที่อื่น แล้วเอา2ธาตุไปตรงนี้ที่เดียวเลย ถ้าถามว่าทำไมเนี่ยเหรอ ก็มันเท่ <laughs> ไม่ต้องสนใจอย่างอื่น ซะก็เท่อย่างเดียวพอ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือตัวสายฟ้า ใช่ไหม ก็เป็นตัวสายฟ้าน้ำแล้วก็เพียว มันน่าจะมี Double Legend เข้ามาบ้างนะ ใช้เกือบจะครบแล้วอ่ะ <laughs> ได้เกือบจะครบแล้วอ่ะ ก็จะเป็นสายฟ้าหาได้ เพียวอันนี้ ไม่รู้จะเอาจากไหนดีเนี่ย <laughs> จะหายังไงอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นโดนัทนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสองธาตุเลยนะ ชื่อคล้ายกันเฉย โอเค งั้นเราเอาน้องหวังของเรามาใช้ดีกว่า ชื่อหวังใช่ไหม เดี๋ยวจบคลิปนี้ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูล <laughs> โอเค ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ดูไปก็ผลไม้ ซึ่งตอนนี้ผมค่อนข้างจะรีบนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปบ้านแม่แล้ว คือเพียวกับเพียวอ่ะผมคิดว่ามันคงไม่เกี่ยวที่เลเวลหรอกเพราะเพียวผม2ตัวเลเวล30ก็ไม่ได้ช่วยให้ติดง่ายขึ้นเลย แล้วผมก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะเกี่ยวกับที่ผสมพันธุ์ เพราะว่า ก็มีทั้ง3ที่ก็ใช้ทั้ง3ที่ก็ไม่เห็นเคยได้ เสียใจ ก็เสียใจ ไม่มาเลย ก็ลองหาหลายๆสูตรผสมดูแล้วกันนะ เลกาซี่มาหน่อยเถอะ เพื่อนแกจะมาครบแล้วเนี่ย ตรรกะสับพี่เบนซ์ การเอามังกรที่เพชรเท่ากันผสมกันจะได้มังกรที่เพชรเท่ากัน ตรรกะอะไรไม่รู้แหละ เรามา ปั๊มแรงน้องดีกว่า น้องยาเมโร่ของเรา ยาเมโร่ มังกรตัวใหม่ตั้งชื่อว่าอะไรเดีย มังกรตัวเฮดอะตัวเฮดที่จะได้ตัวใหม่เนี่ย คือได้แน่ๆแหละเพราะว่าคนอื่นเขารอบที่6กันเรารอบที่10เรา ทิ้งห่างมาต้อง4รอบ เราต้องได้น้องแล้วล่ะ คือไอ้ที่เดินอันเนี้ยคือผมเหลืออีกแค่เท่าไหร่อะ3อันเหรอ น่าจะ3อันนั่นแหละ ก็ เดี๋ยวต้องไปเดินอันนอกรอบดูแล้วกันว่าจะครบไหม แต่ผมอยากได้มันจริงๆนะมันต้องครบแหละ โอเคนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกแค่2ชิ้นเนาะก็เราจะมาเก็บชิ้นที่11 12เวลาไม่พอแล้วล่ะครับต้องเติมแล้วล่ะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เราต้องเติมนะฮะ ซึ่ง บายบาย157 บาทของผม ไว้เจอกัน ในแอปเติมตังครั้งหน้านะครับ ไปเลย ซื้อในครั้งเดียว นานจังวะ เสร็จสิ้น เราไปดูกันนะฮะว่าเราจะได้มาหรือยัง อ่ะมันขึ้นมาแล้ว มันจะต้องไปอยู่ใน เอาใหม่เข้าใหม่ มันเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะ <laughs> ชิ้นที่11ของเรานะครับ แล้วลงมาอีกหน่อยถ้าจะไม่ผิด มันจะต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละ3 2 1 ไม่ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ โอเค10 เพชร ว้าว ชิ้นสุดท้าย โอเคนะครับ เราก็ได้ Hot Wave Dragon มาแล้วนะครับ โอเค เราได้น้องมาแล้ว หลังจากที่เราได้ไข่นะครับ ก็ต้องออกเข้าเกมใหม่เนาะ เพราะว่า เราก็จะได้ ออฟยังไงล่ะ นึกนาน มึนอยู่ ซึ่งมันก็จะมาหลังโฆษณาแล้วเนาะ ก็ เร็วๆสิ นี่ไง น้องมาแล้ว 40 ออฟ อี40 ออฟ แล้วก็อี40 ออฟ แสดงว่าผมมี shard อะไอตัว sun shard อะ15 ชิ้น ก็เลยได้น้องมา ว่าแต่เราเพชรเราจะได้ปะวะ มันเขียนว่าทุกๆ5 อันนะครับ ก็จะได้40 ออฟเนาะ แล้วเพชรเราจะได้ปะวะ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตัดอีกคลิปแล้วกันนะ ถ้าหากว่าเพชรได้แล้ว มันต้องได้แหละ ก็เรามี15 shard แล้วนี่นะ เราก็จะได้อีก120 ออฟของเฮดด้วย โอเค ช่องเทรดของผมช่วงนี้รู้สึกมันจะแหลกๆหน่อยแน่ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า